พี่น้องเอ้ย ลุงหมอน ลุงหมอนตอกเฮือพี่น้องเอ้ย ภรรยาเพิ่นก็นั่งให้กำลังใจอยู่เทิงเฮือน ช่างผู้เดียวเลย บ่มีผู้ช่วยอีก คือเก่งแท้วะ เฮือใหญ่เนาะนี่นะ ข่อยละเว้าเฮือน้อย โอ้ ข่อยไปสวนหากะมา ตอกขายบ่เนาะ อันนั้นก็ช่วยให้กำลังใจอย่างเดียว ภรรยาเพิ่นก็ได้นะ ตอกขายบ่หรือว่าตอกใช้เนาะ
ขาย คันให้เงินหลาย
<laughs> ก็แล้วเผื่อบางที FC อ้ายเอื้อยน้องเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากได้ว่า สมมุติว่าขายนี่ราคาเท่าใด เพิ่นพอใจเอาก็ เพิ่นเอาก็เป็นไปได้เด้นี่ ไผสิไปฮู้นำนะ อ๋อ เพิ่นบ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นตอกใช้เอง คักเลย ข่อยมักแบบนี้ละลุงหมอนเด้ย ข่อยมักเฮือแบบ เฮือกระลุบหั้นนะ ป้าเพ็ง เฮือแบบ มันบ่แม่นเฮือตากแบบนี้นะ เฮือแบบมันแบบเนาะ มันแบบท้องแบบปุ้งๆ แบบนี้นะ มันเบิ่งแบบทรงแบบ
เขามักเฮือตากๆ หั้น อันนี้เขามักเฮือจะโลกแบบนี้
บ่ ข่อยมักแบบนี้ได๋ เออ ข่อยมักแบบนี้ สมมุติใส่หยังก็คือว่าสิได้หลาย เบิ่งก็คือแบบว่า โอ้ ท้องมันยาวเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นเฮือจะโหลกเนาะ มันบ่แม่นเฮือตาก เออ ข่อยมักแบบนี้ล่ะข่อยหั่น งามพี่น้องเอ้ย โอ้ ช่างก็เก่งแฮง เฮ็ดเอง เลื่อยเอง ตอกเอง โอ้ เก่งขนาดเลย พุ้นลูกสาวเพิ่นไปไสละ แวบเข้าไปแล้วเด้ มาแอบเบิ่งข่อยนี่ ลูกสาวกับไอ้ภรรยาเพิ่นก็เป็นกำลังใจอยู่เทิงเฮือนพุ้น ป้าบุญเพ็งเฮา เออ โดนเติบแล้วป้าบุญเพ็งบ่ได้ออกกล้องก็ได้นะ ว่าสิไปขึ้นไปไลฟ์สดน้ำฮ่องหลุมให้พี่ให้น้องเบิ่ง
อีอึ้มว่าก็ข่อยสิบ่ได้โทรมาหาเจ้าดู ข่อยเบิ่งนำน้าสาวคูณ น้าสาวดอกคูณเสียงแคน
เฮือนป้าบุญเพ็งเพิ่นก็ติดแม่น้ำคือกันกับเฮือนข่อย เฮือนข่อยอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮือนป้าบุญเพ็ง ป้าบุญเพ็งก็ยิ้มแป้นอยู่เทิงให้กำลังใจผัวเพิ่น เออ ผัวเพิ่นก็ตอกเฮือ เอา โอเค ข่อยกำลังสิขึ้นไปถ่ายทอดสด อัดคลิปมาก็ได้คลิปหนึ่งแล้ว ผ่านยังบ่ได้ผ่าน ได้คลิปหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลุงหมอนเด้อ เฮืองามหลาย ข่อยมัก มัก มัก